ไหน head อยู่ไหนคะ head head อ๋อ แล้ว หูอยู่ไหนลูกหู ทำอะไรคะ กินอะไร หิวเหรอ โอ้ย เป้ เป้ค่ะ 1 2 3 sleep เป้1 2 3 sleep ไหน1 2 3 sleep ทำไง อ๋ออ๋ออ๋อ sleep อ๋อ wake up wake up wake up 1 2 3 sleep 1 2 3 sleep ทำไง sleep มา sleep ลงมาตรงนี้ sleep sleep นอนมา อ๋ออ๋อ sleep อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวติดคอ เดี๋ยวล้มลงไปทิ่มคอไม่เอา ไม่เอาค่ะ อย่าดุนะมาม่าไม่ให้นะ เดี๋ยวมันทิ่มคอค่ะ ขอมาม่าขอลูก สวยอันนี้สวย ยิ้มหวานสวย สวยอันนี้ก็สวย กัดได้ไหมกัดได้ไหมกัดมาม่าได้ไหมกัดได้ไหม แอะไม่ได้ กัดได้ไหมไหนไม่ได้ยังไงกัดไม่ได้ no no เอาร้องเพลงหน่อย เนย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  เนยเนยเนย ไม่ได้ เอ๊ะ อ๋อเช็ดมือเช็ดมือเช็ดปากด้วยสิลูกหยิบมาเช็ดปากด้วย เอาเช็ดปาก เช็ดปากด้วย เช็ดปากด้วย เช็ดปากด้วยเอาผมให้ไหม อ๋อผมมีเส้นผม เอ๊ะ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  เอ๊ะ นั่งยังไงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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  no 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 เป๊ะ เป๊ะจ๋า no no จ้ะ no no จ้ะ มาม่าขอ อย่างอื่นให้มาม่า ขอบคุณค่ะอ่ะมาม่าให้หนู ค่ะ อ่ะมาม่าให้หนู ค่ะ อ๋อโอเคโอเคเออคู่กันนะจริงจริงจริง จริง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 อ่ะขยับพร้อมกันหนึ่งอ่ะไม่กินขยับพร้อมกันหนึ่งสองสามดึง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 อ่ะดึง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 อ่ะจ้ะ หนึ่งสองสาม We are the love sicker ชิโนชิโนชิมาดามุชิมาโนเดโด โอเค เก่งนะ อี ยิ้มหวานบ๊ายบาย ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวาน